อ่ะครับ ตัวนี้มีระบบอ่า auto นะครับ นี่คือ auto timer นะครับ แล้วก็มี manual นะครับ นี่เป็น off เนาะ อันนี้จำลองเป็นสวิตช์สามทางนะครับเนาะ ถ้าเรากด off ก็ถือว่าวงจรไม่ทำงานนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเรากด auto อ่ากด auto ตัวนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นอยู่กับ timer แต่ละตัวซึ่งมี สาม ตัวนะครับ ถ้า timer ตัวแรกทำงาน โซนแรกก็จะมีทั้งวาล์วและปั๊มทำงานร่วมกันนะครับ แต่ถ้าสมมติถึงเวลาที่ timer มันตัดการทำงานก็จะจากออกจากกันเนาะนี่เป็นตัวแทนของ timer นะครับเนาะ ถ้า timer ตัวที่ สองทำงานก็จะทำงานร่วมกันทั้งปั๊มแล้วก็วาล์วนะครับ ตามเวลาที่เราตั้งไว้ครับ ถ้าสมมติหมดเวลาก็ตัดออกไปนะครับ timer สามตามเวลาที่ตั้งไว้ก็จะทำงานต่อ ก็คือครบ loop ของการทำงานนะครับ สมมุติว่ามันเกิดทำงานพร้อมกันอ่าสามกับสองอ่าเคสนี้ก็คือปั๊มก็ทำงานเหมือนเดิม แต่วาล์วจะเปิดเพิ่มขึ้นอยู่ สองโซนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยู่ต่างท้องที่แล้ววงจร auto timer ยังคงทำงานตามปกติอยู่นะครับ แล้วเราต้องการจะใช้ Smirnoff ในการสั่งการผ่านระยะไกล เราจะต้องอเปลี่ยนระบบไปสู่ระบบ loop ของการควบคุมระยะไกลก่อน คือ เราจะต้องกดในมือถือของเรานะครับ ซึ่งสั่งการ Smirnoff ตัวที่สี่เนาะก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราก็จะกดไปในมือถือของเราปึ้ง ซึ่งจะตัดการทำงานของวงจร auto หน้างานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เราจะสั่งงานโซนไหนเราก็ไปกด Smirnoff ที่คุมวาล์วโซนนั้นนะครับ อย่างเช่นโซนที่ หนึ่ง ก็ไปกด Smirnoff ตัวหนึ่งเนาะก็จะไปสั่งการปั๊มกับวาล์วที่ หนึ่งทำงานตามที่เราต้องการระยะไกลนะครับถ้ากดตัวที่ สอง ก็ตัว สอง ก็จะทำงานพร้อมกับปั๊มนะครับ สมมุติไปกด สอง อันพร้อมกัน ก็คือปั๊มทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดอยู่ สอง ตัวนะครับ สาม ตัวก็ได้นะครับ ก็คือเป็นวงจรประมาณนี้นะครับ หากต้องการให้กลับไปสู่ระบบ timer หน้างานเหมือนเดิม เราก็ไปปิด Smirnoff ตัวที่ สี่ คราวนี้ก็จะ run สู่ระบบ timer ตามปกติ ตามที่เราตั้งไว้ครับ เป็นแบบนี้นะครับ timer หนึ่ง timer สอง timer สามนะครับสมมติเราจะไปใช้ manual เราก็บิด selector ไปหา manual นะครับ ซึ่ง auto นี่ก็จะจากไปโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ manual ก็จะทำงานพร้อมกับปั๊มนะครับ ต้องการเปิดช่องท่อตรงไหนก็เปิดตรงนั้นให้น้ำมันออกไปได้นะครับ แต่ถ้าต้องการจะทำงานจ่ายทีละโซน เราก็กลับมาเข้าสู่ระบบโหมด auto เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราอาจจะไปปิดฟังก์ชันตรง timer ซึ่ง timer ตัวนี้จะเป็น timer ที่สามารถตั้งเวลา on off ได้ สามารถไปเล่น manual ตรง timer แต่ละตัวได้นะครับ แต่เราต้องมาเข้า select ในโหมด auto นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม